Sony WH-1000XM6 King of ANC ใหม่ล่าสุดจากทาง Sony เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังกันครับ ใช้งานโคตรสะดวกครับ หูฟังเก็บได้เสียงโคตรเป็นธรรมชาติเลยครับ Ambient Sound สมจริงที่สุด King of ANC ณ เวลานี้แล้วล่ะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเฮียไอซ์จากทาง 425 Audio นะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับหูฟังรุ่นใหม่จากทาง Sony นะครับผมนั่นก็คือ Sony WH-1000XM6 ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะมีความแตกต่างไงกับ XM5 ตัวเก่านะครับผมแล้วก็ผมจะมีการเทียบให้ฟังกับตัวคู่แข่งของเขาในท้องตลาดในคลิปนี้ให้ฟังด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูเลยนะครับผมว่าเจ้าตัว XM6 ตัวนี้นะครับผมมีอะไรที่พัฒนาขึ้นและแตกต่างจากรุ่นเก่าบ้างนะครับผมเรื่องที่1เลยนะครับผมนั่นคือหูฟังตัวนี้สามารถพับเก็บได้แล้วนะครับผมทำให้การพกพาเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องที่2นะครับผมเจ้าตัวกล่องใส่หูฟังตัวนี้นะครับผมเขามีการ redesign ใหม่นะครับผมจากแต่ก่อนที่จะเป็นซิปทั้งหมดใช่ไหมครับตอนนี้เขาเหลือเพียงแค่สายแม่เหล็กตัวนี้นะครับผมเปิดปิดหูฟังหยิบหูฟังได้ง่ายและสะดวกมากๆนั่นเองนะครับเรื่องที่3นะครับผมเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมด้านในเนี่ยเขาเปลี่ยนชิปประมวลผลนะครับผมเป็นรหัสใหม่ในชื่อ QN3 นะครับผมมีความเร็วมากกว่าตัวเก่าถึง 7 เท่าเลยนะครับเรื่องที่4นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมจากที่แต่ก่อนมีแค่ 8 ตัวตัวนี้ให้มาถึง 12 ตัวเลยนะครับและเรื่องที่5นะครับผมนั่นก็คือการอัปเกรดบลูทูธนะครับผมเป็นเวอร์ชัน 5.3 นะครับผมมี codec เป็น LDAC AAC SBC นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็น LC3 และ AuraCast นั่นเองครับผมและเรื่องที่ 6 นะครับผมนั่นก็คือเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานไปและเสียบสายชาร์จพร้อมกันไปได้ด้วยแล้วล่ะครับ ซึ่งจากการใช้งานจริงของผมเป็นระยะเวลา 2 วันตั้งแต่ผมได้หูฟังเจ้าตัวนี้มานะครับผมสิ่งแรกที่ผมว้าวกับมันมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการ redesign ปุ่มของเขาใหม่นั่นเองนะครับผมเขา redesign ปุ่มใหม่นะครับผมให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับคุณลองนึกภาพนะครับเวลาเราได้หูฟังตัวใหม่มาเนี่ยไอ้ปุ่มต่างๆเนี่ยมันอยู่บนมั่งอยู่ล่างมั่งอยู่ซ้ายมั่งอยู่ขวาบ้างแล้วเราต้องมานั่งศึกษาว่าเฮ้ยปุ่มไหนปุ่มเปิดปิดปุ่มไหนคือ ANC ปุ่มไหนคือการควบคุมสั่งต่างๆถูกต้องไหมครับแต่เจ้าหูฟังตัวนี้ผมสามารถหยิบใส่ได้เลยและแค่เอานิ้วคลำๆอ่ะผมก็รู้ได้เลยว่าปุ่มเนี้ยมันคือปุ่มเปิดปิดใช้งานโคตรสะดวกเลยละครับทีเนี้ยระหว่างที่ผมลองใส่เจ้าตัวหูฟังเนี่ยนะครับผมแล้วก็เปิดฟังเพลงไปด้วยเปิด ANC ไปด้วยในห้องออฟฟิศผมเนี่ยนะครับก็จะมีน้องๆเนี่ยเดินเข้าออกห้องออฟฟิศผมซึ่งแต่ละคนเวลาเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาแตะไหล่ผมบ้างมาโบกมือใส่หน้าผมบ้างแล้วก็แบบทักทายกันนะครับผมซึ่งมีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่ผมก็ต้องพูดออกไปฮะมึงจะเอาอะไรนะทำให้เสียงเพลงในตัวหูฟังเนี่ยมันเบาลงนะครับซึ่งไอ้ฟังก์ชันเนี้ยเขาเรียกว่า Speak to Chat นะครับผมเลยรู้ว่าเฮ้ย Speak to Chat รอบเนี้ยเขา แม่นยำมากๆ detect ได้ดีมากไวมาก แล้วก็ลื่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในแอปเนี่ยยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับซึ่งนอกจากความไวและความแม่นยำของ Speech to Chat แล้วนะครับผมไอการควบคุมคำสั่ง touch ต่างๆ บนแป้นหูฟังตัวนี้ยังสามารถ touch ได้อย่างลื่นไหล แล้วก็แม่นยำมากๆเลยนะครับจะปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงแตะ2ทีอะไรเนี่ยแม่นมากๆเลยนะครับทีนี้ก็มาถึงเรื่องคุณภาพเสียงของมันบ้างนะครับผมต้องบอกตรงๆเลยว่า XM6 ตัวนี้นะครับผมคุณภาพเสียงของมันเนี่ยใกล้เคียงกับตัว XM5 มากๆเลยนะครับจะมีความต่างเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตัวมวลเสียงของเขาเนี่ยเขาจะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมเสียงเบสของเขาเนี่ยมีความกระชับขึ้นนะครับแล้วก็ในย่านแหลมของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนวลมากกว่า XM5 นะครับจะไม่จัดจ้านเท่า XM5 แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เป็นคอสายเบสนะครับตัวเมนูที่เป็น Clear Bass ของ XM5 ครับผม XM6 เนี่ยเขาเอาออกไปแล้วนะครับผมแล้วปรับเป็น EQ 10 band แทนทำให้เราสามารถปรับแต่งเสียงเพลงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็มาถึงเรื่องของการ test เสียงไมค์แล้วนะครับผมไหนๆก็ test XM6 เทียบกับ XM5 อยู่แล้วนะครับผมก็เลยจับเจ้าตัวคู่แข่งของเขาในท้องตลาดเนี่ยมา test เสียงไมค์ด้วยเลยนะครับผมเสียงเป็นยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Sony WH-1000XM6 ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Sony WH-1000XM5 ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Bose Quiet Comfort Ultra ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Sennheiser Momentum 4 ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก B&W PX8 ในสถานที่ที่รบกวนครับ
ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Sony WH-1000XM6 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จากหูฟัง Sony WH-1000XM5 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Bose Quiet Comfort Ultra ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก Sennheiser Momentum 4 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 นี่คือเสียงไมค์จาก B&W PX8 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงไมค์ที่เราได้ฟังกันไปเมื่อกี้นะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับไหนๆแล้วก็เทียบเสียงไมค์ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองเทียบจุดอื่นๆให้ฟังกันด้วยเลยนะครับผมพูดก่อนเลยนะครับว่าไอการเทียบทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเป็นแค่ความคิดเห็นจากทาง
425 เท่านั้นนะครับ มาถึงเรื่องที่1นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของหน้าตาและวัสดุนะครับผมต้องยอมรับเลยว่า B&W TX8 เนี่ยมีความโดดเด่นมากกว่าเพื่อนๆในกองนี้ทั้งหมดเลยล่ะครับ เรื่องที่2นะครับผมเรื่องของการสวมใส่นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเจ้าตัว Bose Quiet Comfort Ultra ตัวนี้นะครับผมยังเป็นตัวที่ใส่สบายที่สุดอยู่นั่นเองนะครับ เรื่องที่3นะครับผมเรื่องของการพกพาและความสะดวกในการใช้งานนะครับผมขอยกให้เป็น Sony WH-1000XM6 ตัวนี้นะครับผมใช้งานโคตรสะดวกสุดๆไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพับนะครับหูฟังเก็บได้นะครับปุ่มที่redesign ใหม่ให้ผมสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับผมตัวกล่องของเขานะครับผมที่เอาซิปออกไปเหลือเพียงแต่สายแม่เหล็กตัวนี้ทำให้ผมสามารถหยิบหูฟังได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับผมอันนี้ผมต้องขอยกให้ B&W และเจ้าตัว Sennheiser Momentum 4 นะครับผมต้องบอกก่อนว่าไอหูฟังทั้งหมดในกองนี้นะครับผมอยู่ในเกณฑ์เสียงดีทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าไอคำว่าเสียงดีกว่าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยผมต้องยอมเลยว่า B&W และ Sennheiser สามารถทำได้ดีจริงๆครับ เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องของ ANC นะครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนผมคงจะบอกว่าเฮ้ย Bose QC Ultra สิถึงจะเป็นตัวที่เงียบที่สุดนะครับผมแต่มารอบนี้แล้วครับเขาสามารถทวงบัลลังก์ของเขาคืนได้แล้วครับผม Sony WH-1000XM6 ตัวนี้นะครับ King of ANC ณเวลานี้แล้วล่ะครับ ในเรื่องของเสียงไมค์นะครับผมจากที่ผมทดสอบมานะครับผมก็ยังคิดว่าเจ้าตัว Sony WH-1000XM6 ตัวนี้นะครับผมยังให้เสียงไมค์ที่มีคุณภาพดีกว่าเพื่อนๆของเขาในหูฟังหลักหมื่นด้วยกันอยู่ดีแหละครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้เล็งจะใส่เข้ามาในการเทียบตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งครับผมตอนที่ผมโพสต์รูปเจ้าตัว XM6 ลงไปที่หน้าเพจนะครับไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันรีบทักมาเลยบอกว่าเฮ้ยมึง XM6 เนี่ย Ambient Sound เป็นไงบ้างวะผมนี่งงเลยคือปกติเวลาคนถามเจ้าตัว Sony รุ่นใหม่หรือหูฟังรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ถามกันว่าเฮ้ย ANC เป็นไงวะเงียบหรือเปล่าวะเสียงดีหรือเปล่าคุณภาพไมค์เป็นไงคุยชัดหรือเปล่า แต่นี่มาถาม Ambient Sound เป็นไงบ้าง ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองไปแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่า Sony WH-1000X Mark 6 ตัวนี้นะครับให้ Ambient Sound ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เสียงโคตรเป็นธรรมชาติเลยครับผมเสียงโคตรโปร่งนะครับเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังอยู่เลยล่ะครับและนี่ก็คือการเปรียบเทียบหูฟัง Sony WH-1000X Mark 6 นะครับกับเพื่อนๆของเขาในตลาดนั่นเองครับสรุปเลยนะครับผมใครที่อยากได้หูฟังที่พกพาสะดวกที่สุด การใช้งานรวดเร็วที่สุด ANC เงียบที่สุด Ambient Sound สมจริงที่สุด ใช้คุยโทรศัพท์ได้ดี และอยากได้เสียงแนวฟังสนุกคึกคักนะครับผมก็ต้องจัดตัวนี้นะครับผม Sony WH-1000XM6 มีด้วยกันถึง 3 สีด้วยกันนะครับ สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน ในราคา 15,990 บาท ถ้าใครอยากลองเทียบหูฟังกับตัวอื่นเหมือนที่ผมเทียบตะกี้นะครับผมก็ขอเชิญได้เลยที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากลองเทียบอยากลองแค่โซนี่อย่างเดียวนะครับผมก็ขอเชิญได้เลยที่เมกาเอ็มสเฟียร์แล้วก็เวสวิวนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครดูรีวิวนี้แล้วคันทนไม่ไหวอยากได้แล้วนะครับผมก็ขอเชิญได้เลยที่425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไวได้ของชัวร์